อยากขายตัวสินค้าครับขายสิ่งที่ลูกค้าอยากที่จะได้จากสินค้าเพราะไม่มีใครอยากโดนขายของตลอดเวลาใช่ไหม
อยากถามเกี่ยวกับการสร้าง branding ฉบับคุณ CK ค่ะ
ผมว่าหา way ที่ตัวเองอยากที่จะทำมากที่สุดและที่สำคัญคือว่าเราต้องมีเจตนาที่ถูกต้อง เจตนาคือว่าอยากขายตัวสินค้าครับขายสิ่งที่ลูกค้าอยากที่จะได้จากสินค้าหรือพูดตัวอย่างถ้าคุณคือผงโปรตีน ลูกค้าไม่อยากไม่ได้อยากซื้อผงโปรตีนครับลูกค้าอยากจะซื้อส่วนตอนที่คอนเทนต์ที่เราทำเราทำเราต้องไม่ชัวร์ว่าเราต้องสื่อถึงสิ่งที่ลูกค้าอยากที่จะได้ ไม่ใช่ตัวสินค้า ถ้าโชว์ตัวสินค้าอย่างเดียว มันไม่เกิดตัว branding เพราะว่า branding มันคือความรู้สึก มันคือความลำเอียงที่ลูกค้าลูกค้ามีให้ Red Bull จะไม่บอกว่าสินค้าของเขาดีขนาดไหน Nike จะไม่บอกว่ารองเท้าของเขาใส่แล้วนุ่มขนาดไหนแต่เขาจะสื่อถึงแรงบันดาลใจ just do it หรือว่าถ้าเป็น Red Bull ก็จะ it gives it gives you wing ทำให้เรารู้สึกว่าเราบินได้มันความรู้สึกครับ so พอ branding เราที่เราสร้างขึ้นมา พยายามสื่อถึงความรู้สึกเยอะคอนเทนต์คือเกี่ยวกับความรู้สึกเยอะอย่าพยายาม lead to สินค้าตลอดเวลา เพราะไม่มีใครอยากโดนขายของตลอดเวลาใช่ไหม